เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยว
น่าเปรี้ยว อุ้ยเปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
กินยังไงเปรี้ยวขนาดนั้น แย่มาก ยายซื้ออะไรให้น้องเปรี้ยว
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม อยากกินอยู่นะ เปรี้ยวแต่อยากกิน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อ้ำอ้ำ
อ้ำอ้ำ เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวแต่อำอำหนู เปรี้ยว อร่อยไหม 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 อร่อยไหม
ใช่ ลูกเข้าใจถูกแล้ว ก็อย่างที่เรารู้กัน พ่อ พ่อพยายามจะจัดการและทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อยไป